ยาเส้น ยาสูบที่เข้าถึงคนได้ง่าย
รายได้น้อยต้องซื้อแบบนี้แหละครับสูบราคาถูกดีวันหนึ่งก็สูบประมาณสิบถึงสิบห้ามวน
ยาเส้นอันตรายไม่ต่างจากบุหรี่ คนไทยป่วยจากโรคถุงลมโป่งพองกว่า หนึ่งล้านคน และเสียชีวิตปีละกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ป่วยจากโรคหัวใจและหลอดเลือดกว่า สี่แสน คน และเสียชีวิตปีละกว่า สองหมื่น คน และป่วยจากโรคมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นปีละกว่า สองหมื่น คน และเสียชีวิตปีละกว่า แปดพัน คน ซึ่งหนึ่งในสาเหตุมาจากพฤติกรรมการสูบ
คนรุ่นเดียวกันนี่ย่างมันตายไปหลายคนหรอกย่างเป็นมะเร็งก็เป็นหืดเป็นหอบอย่างเงี้ย
คนไทยกว่า ห้า ล้านคนยังคงสูบยาเส้นอยู่ทุกวัน สวัสดีครับ รู้ให้จริงเลือกให้เป็นกับรู้เท่ารู้ทันครับ โดยปกติแล้วนะครับ รายการของเราเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้หรือว่าข้อมูลแก่ผู้บริโภคครับ ในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการต่างๆนะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เราจะไม่แนะนำให้คุณผู้ชมซื้อสินค้าประเภทนี้แน่นอนครับ เพราะสินค้าประเภทนี้คือยาเส้นครับสิ่งที่หากคุณผู้ชมสูบเข้าไป มันจะทำให้คุณผู้ชมได้รับผลเสียไม่มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเลยครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังสับสนนะครับว่ายาเส้นกับบุหรี่เนี่ยมันแตกต่างกันไหมเหมือนกันยังไงอะไรอันตรายกว่ากันครับต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่ายาเส้นกับบุหรี่เนี่ยไม่แตกต่างกันครับเพราะว่าผลิตมาจากใบยาสูบเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือกระบวนการขั้นตอนวิธีการผลิตนั่นเองมาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่ายาเส้นทำมาจากธรรมชาติดังนั้นก็น่าจะปลอดภัยกว่าบุหรี่หรือเปล่าความคิดนี้ผิดนะครับเพราะว่ายาเส้นกับบุหรี่เนี่ยความอันตรายพอกันเลยครับอันตรายเหมือนกันเลย ข้อมูลจากศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบระบุว่าในควันยาสูบมีสารเคมีกว่า สี่พัน ชนิดเป็นสารพิษมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดไม่ว่าจะเป็นสารเสพติดอย่างนิโคตินสารก่อมะเร็งอย่างอะมิโนไบฟินิลกับไนโตรซาไมด์สารไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่ทำลายปอดคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำ และเพื่อให้คุณผู้ชมรายการรู้เท่ารู้ทันเห็นภาพถึงอันตรายจากยาเส้นว่ามันรุนแรงแค่ไหนทีมงานรู้เท่ารู้ทันจึงได้เดินทางไปพบกับคุณลุงธรรมนูญยังหมัดวัยเจ็ดสิบปีหนึ่งในผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองซึ่งผลก็มาจากการสูบบุหรี่และยาเส้นที่มากกว่าห้าสิบปี
ผมมาสูบหนักตอนปีผมเป็นทหารปีหนึ่งหก สูบเรื่อยมาตลอดเลย ผมว่าทำงานแล้วมันมีอาการมันเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วผมก็ หยุดหยุดแล้วพอนั่นดีผมก็กลับมาดูดอีกพอดูดอีกทีนี้หนักๆเข้าผมไม่ไหวผมก็ไป ที่ศูนย์แพทย์นะครับผมคุณหมอบอกผมว่าผมเป็นถุงลมคุณหมอบอกว่าลุงเลิกเถอะถ้า ลุงไม่เลิกลุงมีตายก็ตาย เหมือนจะตายเลยครับ
ในช่วงที่อาการของโรคถุงลมโป่งพองกำเริบเป็นช่วงที่ลุงธรรมนูญบอกว่าทรมานที่สุด
ทรมานครับ ยอมรับเลย ลายนั้นหายใจไม่ทันครับผม อาการจะ กำเริบเลยเหมือนกับเหมือนอย่างกับแกล้งอ่ะ ขออนุญาตครับ เนี่ยผมไม่ได้ไอผม จะเหนื่อย
แม้วันนี้อาการของลุงธรรมนูญจะดีขึ้นแต่การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม เพราะในบางครั้งยังคงต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนช่วยในการหายใจเมื่ออาการของโรคถุงลมโป่งพองกำเริบ
มันเหมือนใจจะขาดเหมือนอย่างกับ อย่างกับไอ้เนี่ยหินตั้งทับหน้าอกนะครับผม สุดๆเลยเวลามันนั่นมา ผมต้องไม่มีเครื่องนะ ผมไปไม่รอดผมบอกตรง อยากจะบอกเลยให้อยู่เถอะมันไม่มีดีเลยมันมีแต่ผลเสียไอ้ช่วงนั้นมันก็ยังดีอยู่ถ้ามาแก่ตัวแล้วมันยังกับผมเนี่ยผมอยากจะเตือน มีดีแล้วผมเชื่อคุณหมอแต่ผมไม่เชื่อหมอนะ ก็คงไม่ได้นั่งคุยกันนะครับ
ข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้สำรวจจำนวนคนไทยที่สูบบุหรี่ทั้งประเทศมีมากกว่า สิบ ล้านคนและกว่า ห้า ล้านคนสูบยาเส้นซึ่งกลุ่มคนที่สูบยาเส้นจะเป็นกลุ่มคนที่รายได้น้อยกลุ่มแรงงานและกลุ่มเกษตรกรซึ่งเหตุผลที่เลือกสูบยาเส้นก็เพราะว่าราคาถูกหาซื้อง่ายและความเข้าใจที่ผิดคิดว่ายาเส้นเนี่ยปลอดภัยกว่าบุหรี่ซอง
องค์การอนามัยโลกนะครับประกาศ มาตลอดนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกประเภทละอันตราย และมีพิษภัยต่อร่างกายมนุษย์ การก่อให้เกิดพิษภัยทั้งระยะสั้นและระยะยาวไม่แตกต่างกันเลย บางทีเราพูดไปเราอาจจะคุ้นเคยอยู่แค่ว่าถ้าสูบบุหรี่หรือบุหรี่มวนเองเนี่ยหรือยาเส้นเนี่ยแล้วจะเป็นแค่มะเร็งปอดในความจริงไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยได้เกือบทั้งหมดเช่นมะเร็งผิวหนัง มะเร็งในโพรงจมูกมะเร็งในเพดานปากนะครับหรือว่าในคอหอยในหลอดอาหารต้องเรียนอย่างนี้ว่าการเกิดโรคจากการสูบบุหรี่มวนเองหรือยาเส้นเนี่ย ต้องบอกว่าไม่แตกต่างเลยจากการสูบบุหรี่ซิการ์เรตจริงๆ
นอกจากอันตรายจากสารพิษที่อยู่ในยาเส้นแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่อาจแฝงอยู่ในยาเส้นก็คือ สารตกค้าง อย่างยาฆ่าแมลง ที่เกษตรกรใช้ฉีดตอนปลูกใบยาสูบ และด้วยกระบวนการการผลิตยาเส้นยังไม่มีมาตรฐานในการควบคุม ทำให้โอกาสที่ยาเส้นที่ขายตามท้องตลาด อาจมีสารเคมีอย่างยาฆ่าแมลงปนเปื้อนอยู่ได้ครับ ทีมงานรู้เท่ารู้ทันได้ลองทำการสุ่มตัวอย่างผลิตภัณฑ์ยาเส้นสองยี่ห้อ มาตรวจด้วยชุดทดสอบสารเคมีตกค้างอย่างยาฆ่าแมลง เพื่อมาดูว่ายาเส้นที่หลายคนคิดว่าผลิตจากใบยาสูบที่ชาวบ้านปลูกเอง ไม่ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรม จะปลอดภัยกว่าบุหรี่จากโรงงานจริงหรือ โดยทีมงานจะใช้น้ำยาทดสอบหยดลงไปในผลิตภัณฑ์ยาเส้นทั้งสองยี่ห้อ หากน้ำยายังคงสีส้มหรือเหลือง แสดงว่าไม่มีการตกค้างแต่อย่างใด แต่หากน้ำยามีการเปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงว่ามีการปนเปื้อนหรือตกค้างของสารเคมี ซึ่งผลปรากฏว่าหนึ่งในผลิตภัณฑ์ยาเส้นที่ทางทีมงานสุ่มตรวจ พบว่ามีการตกค้างของสารเคมีอย่างยาฆ่าแมลง ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะมองเห็นภาพความอันตรายของยาเส้นใช่ไหมเลยครับ ดังนั้นนะครับหากใครที่ยังไม่เคยสูบอย่าไปลิลองนะครับไม่สนับสนุนเลย หรือใครที่สูบอยู่นะครับควรเลิกครับควรหยุดตั้งแต่ตอนนี้เป็นดีที่สุดครับ ซึ่งในประเทศไทยเราเองนะครับก็มีการรณรงค์นะครับจัดกิจกรรมในการเลิกสูบบุหรี่ครับแล้วก็มีวิธีหลากหลายเลยนะครับที่ทำให้คนที่สูบเนี่ยสามารถจะเลิกบุหรี่ได้ ซึ่งในวันนี้ครับรายการรู้เท่ารู้ทัน เราจะมีสามตัวช่วยในการเลิกสูบครับสำหรับนักสูบทั้งหลาย สามตัวช่วยในการเลิกบุหรี่และยาเส้น หนึ่ง การนวดกดจุดเลิกสูบ สอง คลินิกฟ้าใส สาม สายด่วนเลิกบุหรี่ มาเริ่มต้นที่ตัวช่วยแรกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่นะครับหรือว่ายาเส้นนะวิธีนี้มีชื่อว่านวดกดจุดเลิกสูบครับโอ้โหแค่ชื่อเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับเป็นคำใหม่สำหรับชีวิตตังเลยที่ตังเคยได้ยินใช่ครับอยากจะรู้ว่ามันคือการนวดยังไงครับแล้วมันเลิกสูบได้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะโอ้ นวดกดจุดเท้าเราเรียกว่าเป็นนวดกดจุดสะท้อน
ครับ
สะท้อนก็คือการกดที่เท้าเราแล้วก็ให้มันสะท้อนไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายมันจะมีผลไปที่สมองของเราและไปมีผลกับประสาทการรับรู้เขาจะเปลี่ยนรสชาติ
อ่า
กลิ่นเปลี่ยน
อืมครับ
รู้สึกไม่สูบแล้วไม่อยากสูบรสมันขมอะไรพวกนี้ไปมันจะเกิดอาการแบบนั้น
อ่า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  อยากจะให้ลองสาธิตให้ตังแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านดูได้ไหมฮะเอออยากเห็นมากๆเลยว่าจะทำยังไงคนไข้หรือว่าอะไรต้องเตรียมตัวอะไรไหมฮะ
อ่า ค่ะยินดี
คือต้องซักประวัติก่อนนะคะว่าคุณสูบมากี่ปีคุณสูบบุหรี่อะไรบ้าง
อ่าฮะ อ๋อฮะ
แล้วก็จำนวนที่สูบ
ครับผม
ว่าสูบกี่มวนนะคะแล้วทีนี้ก็เป่า
ครับ
วัดคาร์บอนว่า
อืม
ปอดของเขาที่มีคาร์บอนไปจับในการสูบบุหรี่หรือยาเส้นก็แล้วแต่นะคะว่าวัดค่าปอดของเขาขึ้นเท่าไหร่
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้คือความตั้งใจของเขา
อืม
ในโลกยาที่ดีที่สุดเนี่ยคือยาใจ
อ่าครับ
นะคะคนที่อยากเลิกเนี่ยต้องตั้งต้นด้วยยาใจก่อน
ครับผม
นะคะฉะนั้นก็จะถามแล้วก็อยากให้เขามีความตั้งใจ
อืมต่อไปเราทำไงครับเนี่ยเป็นยังไงต่อฮะ
ก็คือใช้การกดจุดอย่างที่ใช่ค่ะก็
กดจุดเลย โดยเน้นที่บริเวณเท้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เท้าที่ว่าบริเวณสมองก็คือนิ้วเท้าโป้งสองเท้า แบ่งการกดจุดตรงนี้นะคะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะการระบาดอย่างนี้นะคะจุดนี้ที่จะจุดสมองใหญ่นะกดลงตรงนิ้วที่เขาถนัดนะคะ
เป็นครึ่งบนแรกของที่
ค่ะ
อืม
ติดกับนิ้วชี้นะคะเราก็จะนวดสี่
ครับ
สี่ครั้งอันที่สองก็จากของเขาลงมาอย่างนี้นะคะเป็นสมอง
สิบครั้ง ค่ะ โอเคแล้วก็ครึ่งล่างครึ่ง
สมองเล็ก ครึ่งล่าง
อืมซ้ายล่างเหรอ
ล่างค่ะครึ่งล่างอีกสี่สิบ
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะที่ติด
ฝั่งขวาครับฝั่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะตรงขวาก็คือต่อมใต้สมองตรงนี้ลากยาวเลย
ขวานี้ โอ้โอเคครับเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาจจะหลับสบายเพราะว่าจริงๆทั้งสามจุดเนี่ยมันจะทำให้เราผ่อนคลาย
ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วก็หายเครียดด้วย
ใช่เพราะดูจากผู้รับบริการก็หน้าเคลิ้มไปเหมือนกันนะฮะนวดไปดูมีความสุขเหมือนกัน
สูบในบ้านลูกหลานมัน รำคาญ ว่าลูกหลานติดไอ้พวก ควันบ้างอะไรบ้างมันเหม็นนะ ทีแรกผมก็ เอาดีไม่เอาดีคิดไปคิดมา มันก็ เราเราลองดูพอนวดมัน วันแรกมันก็มันจืดมันจางไปครับปากมัน นั่นหมดเลยครับประมาณสองสามวันมันก็เลยหายมันจางเลย มันไม่เคยดูเลยเลยตั้งแต่มานวดอ่ะ
นวดกดจุดเลิกสูบเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ มีการยอมรับในระดับกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยก็ยอมรับว่าวิธีนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ในการควบคุมเป็นทางเลือกหนึ่งทีนี้การวัดเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีผลจริงหรือเปล่าพอเรานวดเสร็จเนาะการพิสูจน์ง่ายๆเลยเวลาที่ที่เราเราช่วยบริการเลิกก็คือให้เขาไปลองสูบดู
อ่า
แล้วก็เขาจะได้เห็นกับตัวเองเลยว่า
แค่หนึ่งครั้งนี่ก็
หนึ่งครั้งก็มีผลถูกต้องค่ะอันนี้อันนี้คือมันทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าวิธีนี้จริงๆมันเป็นทางเลือกที่ที่ปลอดภัยและก็ประหยัด
เห็นผลเลยนะฮะโอ้โห ครับ หลังจากที่เคสตัวอย่างของผู้ที่สูบได้ลองนวดกดจุดประมาณ สิบห้า นาทีเราลองให้ไปสูบบุหรี่เพื่อจะดูผลที่ได้จากการนวดว่าเป็นอย่างไร พี่นุครับตอนที่พี่นุเนี่ยได้ทำการนวดกดจุดเพื่อเลิกสูบเนี่ยนะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมหรือว่าจั๊กจี้หรือว่าสบายครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกมันเหมือนเจ็บนิดๆครับ แต่มันจะเหมือนแบบ
อืม
จืดๆที่
เหมือนมีอะไรทิ่มตรงตรงตรงปลายเท้าอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะ เหมือนผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็บางช่วงก็จะรู้สึกชาๆ
อ่า อ่าอ่า
อืมแล้วก็พอนวดไปนานๆก็จะรู้สึก ผ่อนคลายแล้วก็จะรู้สึก
ชอบไหมชอบไหม
รู้สึกเหมือนง่วงนอนหน่อย
อ๋อโอเคครับและหลังจากนวดเสร็จปุ๊บเขาให้ลองไปสูบเลย
ๆครับ
สูบบุหรี่เสร็จปุ๊บ รสชาติหรือว่าความรู้สึกอะไรเปลี่ยนไปไหมครับหลังจากนวดเนี่ยแล้วลองไปสูบเนี่ย
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอแค่ครั้งเดียวนี้เปลี่ยนเลยเหรอฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจะเปลี่ยนไวขนาดนี้เพราะมันนวดแค่แป๊บเดียวอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยนมาก
อ่า อ่า มันมันเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ
มันรู้สึกว่ารสชาติมันจืด
อืมหมายถึงว่าบุหรี่ที่เราสูบมันจืดไปเลยอ๋อไม่เหมือนเดิมเลย
ครับ ไม่เหมือนเดิม
อ่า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 
รู้สึกแตกต่างแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนมาก
และทีนี้ถามหน่อยว่าถ้ามีโอกาสได้มารับบริการอีกมานวดอีก เชื่อไหมว่าจะสามารถเลิกบุหรี่ได้เลย
รู้สึกว่ามีความหวัง
มีความหวังใช่ไหมฮะเพราะว่าก็หาวิธีเลิกบุหรี่มานานแล้วเนาะ
ครับ
ดังนั้นทำอันนี้รู้สึกว่าน่าสนใจใช่ไหมฮะ
ครับมีรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้
อ่าอ่าอ่าซึ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เมื่อสักครู่เนี่ยครับเราทราบแล้วว่าผู้รับบริการเราหลังจากนวดหนึ่งครั้งเขามีความรู้สึกเปลี่ยนไปจริงๆนะครับแต่ตังอยากจะทราบว่าถ้าอยากจะรู้สึกแบบไม่อยากบุหรี่เลย ต้องใช้เวลาคอร์สนี้นานไหมครับต้องมานวดกี่ครั้งใช้เวลานานเท่าไหร่บ้างครับ
จริงๆแล้วคอร์สของการเลิกจริงๆเนี่ยเบื้องต้นนิโคตินจะอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยสามวันคือเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ครับ ครับผม
ฉะนั้นทำอย่างไรก็ได้ถ้าเรานวดเนี่ยอย่างน้อยสามวันแรกเนี่ยต้องให้เขาหลุดหลุดจากการเป็นธาตุนิโคตินก่อนเนาะ
อ่าฮะ
พอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็ยังต้องนวดต่อนะคะจริงๆต้องนวดต่อเนื่องเพราะว่าจากงานวิจัยเราเนี่ยตอนที่เรานวดสิบวันต่อเนื่องเนี่ยเราพบว่ากว่าที่เขาจะเลิกได้อัตราการเลิกที่สูงสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณวันที่หก
ครับผม
ฉะนั้นนั่นหมายถึงระยะเวลาก็ยาวพอสมควรแต่ในทางทฤษฎีของพฤติกรรมการจะเลิกได้ต่อเนื่องเนี่ยเราจะต้องตาม
อืมครับ ครับ
ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะฉะนั้นเวลาที่ในโครงการที่เราเราทำในการช่วยเลิกเนี่ยเราถึงได้ตามเจ็ดวันสิบสี่วันหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็ตามสองเดือนสามเดือนแล้วก็หกเดือนพอหกเดือนเนี่ยเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเขาจะเลิกได้ฉะนั้นไอ้นั่นจริงๆแล้วเนี่ยการเลิกที่สำเร็จเลยเนี่ยเขาบอกต้องตามหนึ่งปี
อืม ครับ ครับ หนึ่งปี
จนมั่นใจฉะนั้นคนที่จะเลิกได้หนึ่งปีเนี่ยคือเราถือว่าเป็นคนที่เลิกได้สำเร็จ
ทางรพสตดอนทราย
ครับ
ทำโครงการนี้มาห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าปีเนี่ยผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ในปีล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ที่ผ่านมานะครับ เราสามารถคนในตำบลเลิกได้ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีคนนอกตำบล
ครับ
ที่เข้ามาใช้บริการของเราเลิกได้ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ จากการใช้บริการตรงนี้
ครับนี่เป็นผลผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ
นะครับ ครับ
ทีนี้ครับหากท่านผู้ชมทางบ้านครับสนใจอยากเข้าร่วมโครงการอยากจะเนี่ยมาลองนวดเพื่อเลิกสูบดูฮะประเทศไทยเรามีทุกจังหวัดไหมหรือว่าต้องไปที่ไหนเลยฮะ
เบื้องต้นเนี่ยถามว่าทุกจังหวัดไหมเรามีทุกจังหวัดนะคะเพราะเราอบรมในระดับจังหวัดครูกรเนี่ยไปหมดแล้วและรพสตก็จะมีบริการในเรื่องของการช่วยเลิกหรือการให้คำปรึกษาฉะนั้นเบื้องต้นคนที่อยากเลิกบุหรี่นะคะขอให้ไปปรึกษารพสตใกล้บ้าน
ครับ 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 อ่าใกล้บ้านเลยครับผม
นะคะใกล้บ้านเลยเพราะรพสตอยู่กระจายทั่วไปไปปรึกษาที่รพสตใกล้บ้านซึ่งจะมีหลากหลายวิธีและนวดกดจุดเท้าก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
ฮะ อ่า อืม
มาถึงตัวช่วยที่สองกันครับ นั่นก็คือคลินิกฟ้าใส คลินิกให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ติดบุหรี่และอยากจะเลิกบุหรี่อย่างเด็ดขาด
คลินิกฟ้าใสถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้บริการในการเลิกบุหรี่แก่ผู้ที่สนใจในสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่า คนไข้หรือคนที่เขาสูบบุหรี่แล้วเขา เขาอยากเลิกบุหรี่เนี่ย เขาไม่มีที่พึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมองเห็นปัญหาว่าการที่จะช่วยให้คนไทยจำนวนมากเนี่ยเลิกบุหรี่ได้จะช่วยทำให้คนไทยปลอดภัยจากโรคเรื้อรังโดยเฉพาะในกลุ่ม เอ็น ซี ดี จำนวนมากเลย
แล้ววันนี้เราก็มีอาสาสมัครนักสูบที่อยากเลิกสูบมาทดลองใช้บริการที่คลินิกฟ้าใสกันครับ
ถามว่าในคลินิกฟ้าใสเราทำอะไรบ้างเวลาคนไข้เดินเข้าไปขอเลิกบุหรี่ในกระบวนการบำบัดผู้ที่ติดนิโคตินก็คือการให้คำแนะนำปรึกษา
เราก็จะมีการประเมินความรุนแรงของระดับการติดสารนิโคตินนะคะ ปัจจุบันสูบบุหรี่อยู่วันละกี่มวนคะ
ประมาณสิบ ต้นๆครับ
สิบต้นต้นสิบห้าถึงไหมคะ
ไม่ถึงครับ
หลังจากตื่นนอนตอนเช้ากี่นาทีถึงสูบบุหรี่มวนแรกคะ
เอ่อสิบขึ้น
มวนอื่นมวนไหนเลิกยากคะ
ไม่ใช่บุหรี่มวนแรกที่ตื่นตอนเช้าครับ
ในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอนสูบบุหรี่จัดกว่าชั่วโมงอื่นไหมคะ
อ่าใช่ครับ
มาในสถานที่ราชการโรงพยาบาลห้ามสูบบุหรี่รู้สึกอึดอัดไหมคะ
ก็ไม่นะครับ
สารนิโคตินในบุหรี่ของพี่อยู่ในระดับต่ำนะคะ เนื่องจากวันหนึ่งสูบไม่ถึง สิบห้า มวนต่อวัน โอกาสในการที่จะเลิกได้สูงมีค่ะ เพียงแต่ว่าต้องหาแรงจูงใจ เดี๋ยวเราจะขอพี่ให้ไปพบเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเลิกบุหรี่นะคะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
การรักษาอาการติดบุหรี่หรือยาเส้นของทางคลินิกฟ้าใสส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยหาแรงบันดาลใจในการช่วยให้เลิกสูบ
การเลิกบุหรี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากใจต้องมาก่อนในการที่จะเลิกสูบ หาวันสำคัญสำคัญที่จะเลิกสูบ
ครับครับ
วันเกิดตัวเอง
ครับ
วันเกิดลูกเกิดภรรยาทิ้งอุปกรณ์การสูบอย่าเข้าใกล้คนที่สูบจิตใจสำคัญที่สุดครับ
ครับ ครับผม
ต้องหาครับหาครับหากำลังใจครับ ในการที่เลิกสูบนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สำหรับผู้ป่วยบางรายมีการติดนิโคตินในระดับรุนแรงอาจจำเป็นต้องมีการใช้ยาควบคู่ไปด้วยตามแต่ดุลพินิจของแพทย์
คลินิกฟ้าใสมีบริการในจังหวัดใหญ่ๆนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับคนทั้งประเทศนะครับมานะครับเลิกบุหรี่นะครับที่คลินิกฟ้าใสฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยครับ
และมาถึงตัวช่วยสุดท้ายที่ทางรายการรู้เท่ารู้ทันนำมาเป็นทางเลือกให้กับนักสูบทั้งหลายก็คือสายด่วนเลิกบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
สายสุขภาพ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เป็นสายที่จะให้คำปรึกษาเรื่องการเลิกบุหรี่ การให้คำปรึกษาสามารถที่จะช่วยให้คนเนี่ยเปลี่ยนใจเปลี่ยนพฤติกรรม คนจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ต้องมีใจเปลี่ยน ใจจะต้องมาก่อน
โดยปกติผู้ใช้บริการพอโทรเข้ามา หนึ่งหกศูนย์ นะคะ สายก็จะเข้ามาที่ระบบการคัดกรองสายของ หนึ่งหกศูนย์ โดยอัตโนมัติ ก็จะมีน้องในส่วนของการคัดกรองสายเนี่ยค่ะ รับสาย รับสายเพื่ออะไร เพื่อสกรีนดูว่าเคสเนี่ยตั้งใจเลิกบุหรี่จริงไหม
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์สายเลิกบุหรี่สวัสดีค่ะ โทรเข้ามาต้องการเลิกสูบบุหรี่หรือเปล่าคะ คุณเป็นผู้ที่ต้องการจะเลิก หรือว่าคุณต้องการที่จะให้ผู้อื่นเลิกคะ เดี๋ยวทางศูนย์มีคำปรึกษาให้ว่าในการลงมือเลิกสูบบุหรี่ คุณจะปฏิบัติตัวยังไงได้บ้าง และในระหว่างการคุยสายกันทางศูนย์ขออนุญาตบันทึกเสียงบันทึกข้อมูลเอาไว้ด้วยนะคะ จากซองยาเส้นนะคะ
ถ้าเข้าสู่กระบวนการดูละเคสนี้ตั้งใจเลิก น้องก็จะกดเพื่อส่งสายไปให้ counselor หรือผู้ให้คำปรึกษา ระบบก็จะถูกส่งโดยอัตโนมัติ
เราจะคุยกันประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ อ๋อ ปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะโอ้ดีแล้วค่ะ เลิกตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย มันทำให้เลิกง่าย แล้วเราก็ไม่ได้ติดมากนะคะ
สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้านจิตวิทยาโดยเฉพาะที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรของสายด่วน หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
ผู้ให้คำปรึกษาก็จะพูดคุยกันจนกระทั่งถึงวิธีเลิก ก็จะมีอยู่หลายวิธี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ แนะนำเลิกแบบหักดิบ ทำไมต้องหักดิบ เพราะถ้าไม่หักดิบไม่ได้หมายถึงลงมือเลิก ค่อยๆเลิกไม่ใช่เลิก หลังจากนั้นเมื่อลงมือเลิกเราก็จะโทรติดตามทั้งหมด หก ครั้ง แน่นอนคนที่เลิกบุหรี่ได้สำเร็จจะต้องผ่านพ้นระยะวิกฤต ระยะวิกฤตคือ สอง สัปดาห์แรก เราจะโทรถึง สอง ครั้ง หลังจากนั้นก็จะโทร หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน และ หนึ่ง ปี แต่ถ้าเมื่อโทรไป สาม เดือน หก เดือน แล้วยังเลิกไม่ได้ เราคุยกันใหม่ได้ ตกลงความตั้งใจมันหายไป จะทำอย่างไร อะไรเป็นแรงจูงใจใหม่คราวที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวมันอยู่ตรงไหน เราจะไม่มีการติเตียน เราจะช่วยหาทางต่อไป
ลดไปวันละครั้งอีกเจ็ดวันคุณก็เลิกได้อย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้คุณมีโอกาสจะเลิกแต่ถ้าคุณบอกจะลดไปเรื่อยๆอย่างนี้คือคุณสูบไปเรื่อยๆคุณจะเลิกไม่ได้
พอวันที่ ยี่สิบห้า คุณไม่สูบเลยนะคะ ค่ะนะ ตกลงไหมอ่ะอย่างนี้นะคะ มันต้องลดอย่างมีเป้าหมายหน่อยนะคะ ต้องวางแผนนิดหนึ่ง ถ้าไม่ได้วางแผนนะคะ เดี๋ยวลด เดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวลด เดี๋ยวเพิ่มเนี่ย มันจะทำให้เลิกไม่ได้
คนเลิกบุหรี่บอกเลิกง่ายนิดเดียว แต่ที่เลิกไม่ได้คือใจไม่เด็ด
ยาเส้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เพิ่งถูกพูดถึงนะครับ แถมความอันตรายของยาเส้นเนี่ยก็เทียบเท่ากับบุหรี่เลยแหละครับ ถึงแม้สังคมเรานะครับจะมีการรณรงค์มาอย่างยาวนานในการเลิกสูบอะไรต่างๆ แต่ไม่วายครับก็มีนักสูบหน้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ด้วยเพราะความอยากรู้อยากลองนี่แหละครับที่ทำให้เกิดการเสพติด นอกจากนั้นนะครับยังมีงานวิจัยจากทางการแพทย์สากลนะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าวัยรุ่นที่ทดลองสูบบุหรี่เพียงหนึ่งร้อยมวนครับหรือว่าห้าซองครับจะทำให้เกิดอาการเสพติดได้ครับเพราะในบุหรี่เนี่ยมันมีสารที่ชื่อว่านิโคตินมันเสพติดง่ายแต่เสพติดง่ายแต่มันเลิกยากครับและเลิกยากเท่ากับการเลิกเฮโรอีนเลยนะครับในฐานะผู้บริโภคอย่างเรานะครับในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยที่เรามีข้อมูลข่าวสารมีเครื่องมือในการเลือกซื้อตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเยอะแยะมากมายเราคงไม่เลือกซื้อยาเส้นสิ่งที่มันมีโทษต่อร่างกายแบบนี้แน่นอนครับเพราะพลังที่สำคัญที่สุดของผู้บริโภคคือพลังในการเลือกรู้ให้จริงเลือกให้เป็นกับรู้เท่ารู้ทันสวัสดีครับ